สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาที่วัดยานาวา
วัดยานาวาค่ะ
ตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่
รอท่านประธาน
รอเข้า
ท่านประธานมาเปิดพิธีนะคะ เราจะมาดูว่าท่านประธานแต่งชุดสีอะไร วันนี้ค่ะท่านประธานขึ้นรถผิด
น่าสงสารเนาะ
ทำไมต้องมาท่านี้
ท่านประธานจะลงรถผิดก่อน
แต่เรา รอคอยดูท่านประธานนะคะ
ขอดูท่านประธาน
ลงมาผิดอ่ะ
รอประธานเปิดงานอย่างเดียว
เรื่องไปลงฝั่งนู่นเลยอ้อม
วันนี้เรากินพิซซ่าไปแล้ว สองถาด
M I M ตัวตัว M I M เนี่ยค่ะ
นี่ค่ะมี เอ็ม แอนด์ เอ็น ผู้สนับสนุนค่ะ
โฆษณาเลย
เท่าแก่น้อยเลยค่ะสนับสนุนในการรอ
ไม่ใช่ซุปเปอร์คิด
อ่ะตุ้มตุ้ม
เท่าแก่
เถ้าแก่
ตุ้มตุ้ม
น้อย
แล้วก็มีเถ้าแก่น้อย สาหร่ายรสชาติเขาสวรรค์มากค่ะ
อร่อยจริงๆนะ
ทำไมหลุดอ่ะ
แล้วก็มีอีกผู้รายหนึ่ง แบล็คเบอร์รี่
ตายหมดนี่นี่นี่ด้วยนี่ด้วย
วันนี้จะมารอเป็นคนแรกนะคะ
แล้วก็ทิชชู่ของเซนหลอกค่ะ
นี่ถ่ายรายการด้วย
นาฬิกา
นี่ครับมากับแปดโมงครับแปดโมงยี่สิบ
ยี่ห้ออะไร
มาแต่แปดมาแต่แปดโมงนะคะ
ถ่ายถ่ายตอนนี้
ตอนนี้เป็น
ณตอนตอนนี้อันนี้ทัดกว่าเว้ยณตอนนี้
กี่โมงละ
สิบโมงสิบห้าค่ะ
สิบโมงสิบห้าแล้วค่ะ คนนี้มารอแต่แปดโมงยี่สิบ
รวมก็สองชั่วโมงแล้วนะ
รวมๆก็ประมาณสองชั่วโมงก็จิบๆค่ะ เขาบอกว่าเขารอได้อีกสี่ชั่วโมงค่ะ
เขารอได้ เขาบอกว่าเขารอได้
เขาเคยลองมาแล้วแปดโมงยันสิบเอ็ดโมงค่ะ
วันนี้ได้สักเที่ยงเลยดีไหม
เฮ้ยสารแดงนานจังวะ
เออ นานเกินไปแล้วนะ
เขาบอกว่าแป๊บนึงนะถึงศาลาแดงแล้วอีกสถานีเดียวอื้ออื้อสู้ๆนะ
หล่นแล้วหล่นสองเม็ดแล้ว
สารแดงสารกลาง
กินไหม
ถามใจดีกินไหม
ฮะ
มันหล่น
ทำไมเหรอ
มันหล่นไปตรงนี้
กินไหมปล่อยเลย
ไม่เอา
ปล่อยเลย
ไม่เอา
เฮ้ยกินได้ไม่เป็นไร
ไม่เอาอย่างเนี้ย
เอาเบียงเอาเบียงนะ
แต่รู้สึกว่ารถไฟฟ้าจะติดนะคะศาลาแดงมันนานมาก
นี่ไหนเนี่ย
เมื่อกี้รถไฟฟ้าไฟดับด้วย
ค่ะ
สงสัยรถติดหรือ
ค่ะแบบ
มันดับประจำ
เปล่า
รถติดรถติด
ค่ะ ถามเขาก่อนว่าศาลาแดงนี่คือนั่ง บี ที เอส หรือนั่งอะไรมึง
เฮ้ยโทรโทรโทรหาส้มดิลงผิดประตูเปล่า
จะโทรหาส้มเนี่ย โทรหาส้มเลยค่ะ
เข้าอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยให้เราโทรได้เราโทรฟรี
เขา
ถ่ายอยู่ไหม
ตรงนั้นหันซ้ายหันขวาอยู่หรือเปล่า
ใครอยู่
ต่อไป จะโทรหาท่านประธานนะคะ
ลงผิดประตูเปล่าวะ
อร่อยอ้วน
สวยจริงๆ อาร์ต
ฮัลโหลอยู่ไหนจ๊ะ อีกสถานีหนึ่ง อ๋อโอเคโอเคลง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 ทางออกสี่นะ ลง เขาเขานั่งอยู่ข้างล่างลงมาตรงทางออกสี่แล้วก็เลี้ยวขวามาเลยอ่ะ
แล้วขวาเดินย้อนกลับมา
มองมองขวามองขวา
เดี๋ยวก็เห็น
<laughs> มองขวาลงมาเลย เออเดี๋ยวเราก็เห็นยังนั่งกันอยู่ อาจจะลงแล้วโอเคจ้ะ
ท่านประธานนี่ต่อไปเป็นรองประธาน
เนี่ยครับตอนแรกอะมันจะมีคนนั่งเนี่ยครับ ม้าไงเขายังไม่นั่งครับ
ตอนนี้เขาไปไหนแล้วอะ
เขาลุกไปแล้วครับเขาเพื่อนเขามาครบเขาไปแล้วครับ
ส่วนเราอ่ะ
นั่งเนี่ยเขายังไม่นั่งครับจนเขาลุกไปแล้วครับ ผมยังไม่ไปเลยครับ
ไม่ผิดหวังจริงๆที่เอาเขาเข้ากลุ่มมา
ค่ะ
เนี่ย ไม่ผิดหวังจริงๆที่เอาเขาเข้ากลุ่มมา คือแบบว่า ในโรงเรียนก็ไม่รู้จะเลือกใครก็เลือกเขา
ยัง
หมดแล้ว
อ้าว
อร่อยดีอ่ะ
โอ้ยฮะ เขาไม่ได้รับเงินจากเถ้าแก่น้อยนะ จริง
ไม่ใช่นี่พรีเซนเตอร์เหรอ
ยังไม่มา รองประธานมีอะไรจะพูดไหมคะ
อ๋อไม่มีครับ
บอกได้คำเดียวว่า
ว่า
ว่าอะไร
เอา
ขอสาม
นานมาก
เขาสามคำนะ
ขอสามคำ
เขาสามคำ
ขอสามคำ
ขอสามคำอะ
เนี่ยรู้จักแล้วอ่ะ ทุกคนแล้ว
รู้จักแล้วสามคำ
รู้จักแล้วโอเคสามค
รู้จักแล้วโอ้สามคำเลย
ไม่ได้ไปออกแล้วเหรอ
ทำไมอ่ะก็เนี่ย
ขอเป็นตากล้องมันนึง
รู้จักหมดแล้วเนี่ย
หมายความว่า หมายความว่าไง
หมายความว่ากูมาจนกูเดินจนเขารู้จักกูหมดแล้ว
ำรู้จักหมดแล้ว
ขออีกครั้งหนึ่งสามคำ
ฮะ อะไรดีอ่ะ
สามคำอีกครั้งหนึ่ง
อะไรดี
เอาคำเดิมเหรอ
เราจะไม่รู้เหรอ
รอนานมาก
แป๊บนึงเราไปดูท่านประธานก่อนเขาถึงแล้วใช่ไหม
เหมือนวีอา เหมือนวีอาโซจริงๆเลยอ่ะ
เดินไปตรงนู้นเลยไหมไปดูเขา
ปะ
เราไปรอรับ
เอ็ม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 ซ่าหยุดตรงไหนอ๋อหยุดแล้วถ่ายต่อได้ปะ
เฮ้ยพอเดินลงมา
หยุดแล้วมันจะหยุดไปเลยอ่ะ
อ๋อ ไป
รอนาน
ช่วยถือ
พอส้มเดินลงมาตบมือเลยนะ
มาช่วยถือ
แต่ส้มก็จะหัวเราะ
ไปไปไปนั่นเราถ่ายให้
ไม่เขาถ่ายให้เปล่า
ไม่เป็นไรอยากถ่าย
ตลกอ่ะ
ไปแล้วท่านประธาน ซิปลดลงอ่ะ
เขาบอกว่าอะไร
ฮะ
เหลืออีกสถานีหนึ่ง
ใช่
ลงแล้วลงแล้ว
คู่รักแห่งปียายากับณเดชน์ เป็นไงท่านประธานเห็นไหม ท่านประธาน ไปไปท่านประธานมาแล้ว ท่านประธาน ตบมือตบมือ นี่
แล้วบอกให้ไอ้รองประธานบอกว่าให้ถ่ายนาฬิกา
นี่นี่นี่ ถ่ายนี่ รองประธานมาตั้งแต่แปดโมงตอนนี้
ท่านประธานมาสิบโมงยี่สิบ
สิบโมงยี่สิบ แน่ประธาน
เฮ้ยเรามาทานเรามาสองชั่วโมงแล้วอ่ะ
ท่านประธานสามคำให้กับประธาน
สุดยอดมาก
ไม่เป็นไร
ทำไมทำไมไม่เป็นไร
อืมไปไป
ไม่ใช่
บาย
เล่นเฉยๆก็ไม่
นี่นั่นเห็นไหมว่าจานอ่ะหยุด
นี่เขาเดินขับมาตลอดทาง
หยุดไงอ่ะ
กดเลยกดกดกดเลย
กดตรงไหนนี่เหรอ
อยู่ที่
ตลก
ตอนแรกอะอยู่ที่สี่แยกบางนาทีนี้จะไปอุดมสุข แล้วทีนี้รถมันก็ไม่จอดเลยสักคันนึง แล้วทีนี้ก็เลย แบบมันร้อนมากแบบจะละลายแล้วก็เลย หลับหูหลับตาขึ้น หลับหูหลับตาขึ้นไปเลย แล้วทีนี้มันก็ขึ้นทางด่วน แล้วก็ไปลงที่ ลาดพร้าวเซ็นทรัลลาดพร้าว
โอ้โหไปไกลเลย
แล้วก็ต้องนั่ง เอ็ม อาร์ ที กลับมา ไปที่พหลโยธิน เอ็ม อาร์ ที แล้วมันอยู่แบบเกือบสุดท้ายแล้วต้องนั่งกลับมาเกือบสุดท้ายของอีกทางหนึ่ง
สุดท้ายแล้วสุดท้าย
หมดค่ารถไปเท่าไหร่อะ
ประมาณแปดสิบแล้ว
แปดสิบเราหมดไปเราหมดไป ไปไป